คลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตค่ะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink กันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเห็นพวกเธอนะคะมีการอัปเดต IG Story ด้วยนะคะ ก็มาดูกันแล้วกันค่ะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะคะ โดยเริ่มจากสาวโรเซ่ก่อนเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเธอมีการมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ขณะที่เธอกำลังเล่นเปียโนอยู่ค่ะ ก็อดนึกสงสัยไม่ได้นะคะว่าใครกันนะที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้ให้กับเธอนะคะ แต่พอดูไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นน้องลิซ่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูจากการที่เสื้อที่เธอใส่นะคะเป็นเสื้อตัวเดียวกันกับตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ จุ๊บๆกันกับน้องลิซ่านะคะเสื้อตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นน้องลิซ่านะคะ ส่วนเจ้าตัวเองเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ก็มีการโพสต์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางแซงรองที่ส่งมานะคะ แน่นอนค่ะว่ามีการส่งผลิตภัณฑ์ น่าจะเป็นกระเป๋าใบนี้เนี่ยแหละส่งไปที่พี่เมเนด้วยนะคะ แล้วก็ manager คนนี้นะคะก็เคยติดตามสาวๆ blackpink ก็น่าจะนึก หน้าเขาออกนะเขาก็มีการนะคะโพสต์แล้วก็ขอบคุณโรเซ่ด้วยนะคะที่ส่งกระเป๋ามาให้อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนทางด้านน้องลิซ่าค่ะวันนี้มีการโพสต์เป็นรูปของเจ้าแมวลีโอนะคะแล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นประมาณว่าใครอยากเห็นลีโอบ้างนะคะ ก็เธอนั้นเป็นทาสแมวที่แท้ true ค่ะ วันนี้อาจจะอยู่ใน moment ที่ อาบน้ำให้น้องแมวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะเธอแอบย่องเบานะคะไปใน IG นะคะของคุณ Jiewliew_jiggo ค่ะ ซึ่งก็ ต้องบอกว่าก็เป็นทาสแมวเหมือนกันนะคะ แล้วเธอเข้าไปคอมเมนต์นะคะเป็นรูปหัวใจ2ดวงอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะก็มีคนเข้าไปแซวเธอนะคะไปคอมเมนต์ใต้อันนั้นเนี่ยเพียบเลยนะคะ โดยบางคนนะคะก็มีการบอกว่าลิซ่านั้นเป็นทาสแมวที่แท้ true นะคะ จะมีแมวเพิ่มหรือเปล่า หรือบางคนก็บอกว่า สงสัยนะลิซ่าคงจะเคยเจออาการแบบนี้นะคะ <laughs> แบบในคลิปนี้อะไรเงี้ยเคยโดนแบบเดียวกันกับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปน้องแมวที่แบบว่านอนเล่นกันแล้วก็แบบว่า <laughs> ร่วงลงไปอะนะก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะก็เป็นพี่ซูนะคะ พี่ซูก็มาวันนี้นี่เป็นมิส Dior ค่ะ มีการโปรโมทกระเป๋าให้กับ Dior นะคะ แล้วก็โพสต์ภาพนะคะลงใน IG Story ค่ะ ส่วนเจนนี่วันนี้ไม่เห็นนะ วันนี้ก็ดูแบบว่าเงียบๆไปนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันพักผ่อนของเธอเนาะ เธอไม่ได้มาโพสต์อะไรใน IG ด้วยนะคะก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สาวๆมีการเคลื่อนไหวค่ะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ที่นานๆทีนะ จะเห็นน้องลิซ่านะมาเขาเรียกอะไรนะ เข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของคนอื่นนะคะ นานๆทีจะเห็นทีค่ะ ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า